สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งมีนาหกสี่นะครับ โจทย์กำหนดให้ P แปด ลบเจ็ด เป็นจุดบนเส้นตรง แอล หนึ่ง ซึ่งมีสมการเป็น x บวก y เท่ากับหนึ่ง แอล สอง เป็นเส้นตรงซึ่งมีสมการเป็นลบ x บวก y เท่ากับหนึ่ง และ R เป็นจุดตัดของเส้นตรง แอล หนึ่ง กับ แอล สอง ถ้า Q เป็นจุดบนเส้นตรง แอล สอง โดยที่ อาร์ คิว ยาว ห้ารูทสองส่วนสอง หน่วย แล้วรูปสามเหลี่ยมที่ปิดล้อมด้วย แอล หนึ่ง แอล สอง และ พี คิว มีพื้นที่กี่ตารางหน่วยนะครับ ก็ข้อนี้พี่แบงค์ลองสเก็ตรูปดูนะครับ มี แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง เนี่ยมันเป็นเส้นตรงที่มีความชันคือลบหนึ่งนะครับ หาความชันจากสูตรลบ a ส่วน b ถ้าเป็นสมการ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ ก็มองจากสัมประสิทธิ์หน้า x กับหน้า y นะครับ ลบหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือลบหนึ่ง แทนค่า x เป็นศูนย์ลงไป จะหาจุดตัดแกน y y จะได้หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าแทนค่า y เป็นศูนย์ลงไป จะได้ x เป็นหนึ่งนะครับ อันนี้ของ แอล หนึ่ง ดังนั้นเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ ถัดไปถ้าเป็น แอล สอง แอล สอง เนี่ยมันเป็นเส้นตรงลบ x บวก y เท่ากับหนึ่งบางคนจะจัดรูปให้เป็น y เท่ากับ x บวกหนึ่งนะครับ แล้วเปรียบเทียบจากแพทเทิร์นของ y เท่ากับ mx บวก c m ก็เลยคือหนึ่งนะครับ c คือระยะตัดแกน y ก็คือหนึ่งเช่นกัน ถ้าหากว่า x เป็นศูนย์ y จะเท่ากับหนึ่ง เพราะว่าเป็นระยะตัดแกน y ถ้า y เป็นศูนย์ x จะได้ลบหนึ่งนะครับ ดังนั้นมันอยู่ที่ตรงนี้ สิ่งที่เห็นอยู่ก็คือ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง นะครับ มีตัดกันที่จุด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจุดนี้ก็คือจุด R อันนี้จากการวาดรูปแล้วสังเกตเห็นได้ว่ามันได้ ศูนย์ หนึ่ง มาเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เอ่อได้ x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง x เป็นศูนย์ y หนึ่งเป็นหนึ่งเหมือนกันทั้งคู่ แล้วจากความชันนะครับมองเห็นว่าความชันตัวนี้คือหนึ่ง เอ่อลบหนึ่งกับหนึ่ง จะมองเห็นว่า เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง คูณกันเนี่ยมันคือลบหนึ่งคูณกับหนึ่งซึ่งมันได้ลบหนึ่งพอดี แปลว่า แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง พอดีด้วยนะครับก็ตั้งฉากกันที่จุดนี้ ถ้าบอกว่า P คือจุดแปดลบเจ็ด ถ้าบอกว่าแปด ลบเจ็ดอาจจะอยู่แถวแถวนี้นะครับ แปดลบเจ็ด นี่คือจุด P แล้วเขาบอกมาอีกว่า Q เป็นจุดบน แอล สอง ซึ่งยาวห้ารูทสองส่วนสอง Q อาจจะอยู่ตรงนี้หรือ Q อาจจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับแค่รู้ว่าความยาวตรงนี้ มันคือห้ารูทสองส่วนสอง อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ไม่รู้ละ นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งซ้ายหรืออยู่ฝั่งขวา แต่สุดท้ายแล้วโจทย์ถามหาพื้นที่สามเหลี่ยมที่ปิดล้อมด้วย แอล หนึ่ง แอล สอง แล้วก็ พี คิว ไม่ว่าจะเป็นรูปฝั่งซ้ายหรือรูปฝั่งขวา สุดท้ายแล้วตรงนี้ครับมันเป็นมุมฉาก พี่แบงค์บอกว่าถ้าหาความ หาพื้นที่ตรงนี้ เราก็จะรู้ว่าตัวนี้เรียกว่าฐานส่วนตัวนี้เรียกว่าสูง ถูกไหมครับคือไม่ว่าจะหาสีเหลืองหรือจะหาพื้นที่สีฟ้าก็ตาม ปรากฏว่าฐานมันคือฐานเดียวกันนะครับเอ่อฐานเป็นตัวเลขเดียวกันนะครับก็คือห้ารูทสองส่วนสอง ดังนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมในที่นี้มันมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ฐานคือห้ารูทสองส่วนสอง สูงเนี่ยมันคือระยะทาง พี อาร์ พอดีเลยนะครับ เพราะว่าตรง R มันเป็นมุมฉาก ในการจะหาความยาวของ พี อาร์ พี่แบงค์อาจจะใช้เรื่องของระยะทางระหว่างจุดกับจุด มันก็คือสูตร square root x หนึ่งลบ x สองกำลังสอง บวก y หนึ่งลบ y สองกำลังสอง ซึ่งในที่นี้มันคือแปด ลบ ศูนย์กำลังสอง บวกกับลบเจ็ดลบด้วยหนึ่ง แล้วยกกำลังสอง ปรากฏว่าได้หกสิบสี่บวกกับหกสิบสี่ เลยออกมารูทหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคือแปดรูทสองนะครับ พอรู้ว่า พี อาร์ คือ แปด รูทสอง ดังนั้นตัวนี้คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณห้ารูทสองส่วนสองคูณแปดรูทสอง ออกมานะครับสองตัดแปดเหลือสี่ สองตัดสี่เหลือสอง สองรูทสองคูณห้ารูทสองนะครับได้ยี่สิบ ตารางหน่วย นะครับ ก็ข้อนี้เลยตอบยี่สิบนะครับ คือในความคิดของพี่แบงค์เนี่ยมันเกิดจากการที่มองเห็นเรื่องของความชันตั้งฉากด้วยนะครับจึงทำให้รู้ว่าตัวนี้ฝั่งหนึ่งเป็นฐานฝั่งหนึ่งเป็นสูงแน่ๆส่วนเรื่องของการหาจุดตัวนี้บางคนบอกว่าถ้าเมื่อกี้จุดมันไม่ได้ตัดกันที่ศูนย์ หนึ่งพอดีเราก็ใช้เรื่องของการแก้ระบบสมการก็ได้นะครับอย่างเช่น แอล หนึ่ง คือ x บวก y เท่ากับหนึ่ง แอล สอง คือลบ x บวก y เท่ากับหนึ่ง ก็แก้ระบบสมการเอาหนึ่งบวกสอง จะได้ สอง วาย เท่ากับสอง y เท่ากับหนึ่ง เอา y กลับลงไปแทนค่าก็จะเห็นว่า x ได้ศูนย์นะครับก็ได้ r ออกมา ก็อาจจะไม่ได้เกิดจากการที่วาดรูปเฉยๆก็ได้ อาจจะเกิดจากการแก้สมการ ส่วนเรื่องของระยะทาง พี อาร์ นอกจากใช้จุดกับจุดบางคนจะใช้จุดกับเส้นก็ได้นะครับ แอล สอง มองให้เป็น x ขยายกลับด้านมาฝั่งนี้ให้หมดนะครับเป็น x ลบ y บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ ใช้สูตรระยะทางระหว่างจุดกับเส้น สูตรนั้นคือ d dog เท่ากับ absolute ax หนึ่งบวก by หนึ่ง บวก c หารด้วย root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ในที่นี้เอาแปดลงไปแทนค่า a คือหนึ่งอยู่นะครับลบกับลบเจ็ด แล้วบวก c c คือหนึ่ง หารด้วย square root หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสอง ปรากฏว่าตัวนี้ออกมาได้สิบหกส่วน root สอง หรือก็คือ conjugate ขึ้นมานะครับด้วย root สองส่วน root สอง มันก็ออกมาได้แปด root สองเช่นกัน ก็สามารถหาได้หลากหลายนะครับแต่สุดท้ายแล้วพี่แบงค์มองว่าใช้เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับเพียงไม่ได้หาจุด Q เลยนะครับสังเกตว่าไม่ได้หาจุด Q นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับในข้อสามสิบเก้า ตอบยี่สิบ ตารางหน่วยนะครับ